อ่าฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งหก นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะ สิ่งที่ต้องมีนะอันดับแรกนะ ไม้วัดมุมนะครับ บึ้ง แล้วแต่นะ บางคนอาจจะใช้ไม้โปรแท่งไม้หรือใครจะใช้ไม้โปรอันเดียวก็ได้นะครับ แต่นี่ใช้ไม้วัดมุมนะครับ โอเคนะ อ่า พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าอันดับแรกนะ ตรงนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ขนานกับ เอ บี และผ่านจุด C นะครับ ก็มันก็ไม่รู้หรอกว่า เฮ้ยมันจะเอาเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเราอย่างนี้เลยฮะ อยากเอาไม้บรรทัดเนี่ยทาบตรงไหนก็ทาบไปเลยว่า แต่ว่า เอ้ย เอาไว้ผ่านจุด C นะครับ เอาไม้บรรทัดเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ จาก C ยังไงก็ได้นะครับ มันให้ใช้มุมแย้งนะฮะ ดังนั้นไม่ต้องสนใจระยะห่างนะครับ แต่ต้องสร้างเส้นตัดขวางมาหนึ่งก่อนนะฮะ ผมได้สร้างเส้นตัดขวางมาหนึ่งนะครับ ลากผ่านนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ อ่า สมมติเราลากผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บออกไป ทีนี้เราจะมาวัดมุมนะฮะ ว่ามุมตัวที่เราทำมาเนี่ย มันมุมเท่าไหร่นะครับ อ่า เราใช้สมบัติมุมแย้งนะครับ อ่า ดูซิได้เท่าไหร่ที่ทำมาเนี่ย อ่า เจ็ดสิบห้าองหกสิบห้าองศานะครับ โอเคไหม มุมที่เราทำมาข้อนี้คือ หกสิบห้า องศา ดังนั้น เราก็เอาไปปึ๊บ หกสิบห้า องศานะครับ อ่า หกสิบห้า องศา ดังนั้นตัวมุม C ที่เราจะทำตรงมุมแย้งเนี่ย มันก็ต้อง หกสิบห้า องศาด้วยนะครับ โอเคนะ มันไม่ยากนะ แต่ผมเยอะๆนิดนึง ดังนั้นตัวมุมแย้งตัวนี้ก็ต้อง หกสิบห้า องศาตามไปด้วยนะครับ วิธีการทำให้เราหมุน หมุนมานะครับ หมุนมานะ สร้างมุม หกสิบห้า องศาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า จิ้มที่จุด C แล้วสร้างมุม หกสิบห้า องศาขึ้นมา นี่ซูมให้ดูก็ได้ หมุนอีก อ่า ทาบไว้นะครับ แล้วจิ้มที่ หกสิบห้า นะครับ ข้อนี้ทำไป หกสิบห้า คือทำมุมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โอเคนะ แล้วแต่เรานะฮะ หกสิบห้า นะ อ่า เมื่อได้ หกสิบห้า แล้วให้ลาก ให้ลากผ่านจุด C นะครับ จุด C มันอยู่นี่ใช่ไหม เออ ลากเข้าหากันนะครับ ลากเส้นตรงตัวนี้เข้าหากันนะครับ ลากเลยนะ ลากผ่าน ผ่านจุดสองจุดตรงนี้นะครับ โอ้ มาไม่รักดีนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็บอกว่าตรงนี้คือ หกสิบห้า องศา โอเคนะฮะ มันก็จะเป็นมุมแย้ง ได้มุมแย้งขึ้นมานะครับ อ่า เอ บี อ่า ก็บอกว่าให้ให้สร้างเส้นตรงขนานกับ เอ บี และผ่านจุด C ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะ ขอเชื่อเส้นตรงเป็นหนึ่ง E ก็ได้นะครับ หรือ D ตรงนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อย มันก็จะเป็นมุมแย้งนะฮะ อ่า ประมาณนี้แหละ ก็คือสร้างไงก็ได้อะแรกนะ ใครจะทำแนวตรงยังได้เลยนะ สมมุติตัวนี้ F นะลากผ่านแนวตรงเลยนะครับ ได้ F มาแล้ว โอเคไหมเออนะฮะ ทีนี้เราก็วัดมุมสักอันหนึ่งนะฮะเราจะวัดมุมสักอันหนึ่งนะครับเอามุมแย้งใช่ไหมอ่าคราวนี้มุมป้านบ้างใครจะวัดมุมป้านก็วัดได้นะครับ อ่าหาขึ้นวงกลมมาฮะ ทาบนะ เอาตัวจุดครึ่งเนี่ยทาบนะให้ดูว่ามุมมันเท่าไหร่นะครับ อ่า ดูมุมมองผม อ่าดูว่าเท่าไหร่นะครับ อ่ะรอบนี้ร้อยสิบสมมติทำแล้ววัดได้ร้อยสิบโอเคไหม ร้อยสิบองศาโอเคไหมฮะร้อยสิบองศาดังนั้นตัวมุมแย้งก็ต้องร้อยสิบองศาด้วยนะครับอ่าในนี้เรามาสร้างมุมร้อยสิบองศาตรงที่จุด F อีกอันหนึ่ง หมุนหมุนไม้ครึ่งวงกลมมานะ หมุนไม้ครึ่งวงกลมมานะครับสมมติสร้างไปแล้วร้อยสิบ เราก็จิ้มตัวนี้ไปที่ร้อยสิบนะครับ อ่าร้อยสิบ ร้อยสิบอยู่นี่ นะครับ อ่า ได้ร้อยสิบมาแล้วลากครับ ทีนี้เราก็ลากขึ้นไปนะครับ อ่าลากแล้วมันก็จะขนานกันนะ ตัวที่เราสร้างมาเนี่ยร้อยสิบนะฮะตัวนี้เป็นเส้นตัดขวางไงเออนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นร้อยสิบองศานะครับ หนึ่งร้อยสิบองศาเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะขนานกับ ดี อี และผ่านจุด F นะครับ อ่าเขียนชื่อเส้นตรงสักนิดหนึ่งแล้วกันให้เป็น เอช เค นะแล้วแต่เราเลยนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับสร้างมุมแย้งแย้งแย้งแทงแทงเข้าไปนะไม่มีอะไรนะครับข้อที่สามอ่าขนานแบบนี้แล้วผ่านจุดนี้นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะลากไปเลยหนึ่งเส้นนะครับให้ผ่านจุด K นะ เออนะครับลากขึ้นผ่านจุด K อ่าลากเส้นอะไรก็ได้มาหนึ่งเส้นนะครับ โอ้ทางนี้ชิวเลยฮะมุมฉาก มุมฉากฉากก็เปล่าทีนี้มาดูที่ฉากเปล่า ไม่ฉากนะครับ อ่ามุมตรงนี้สมมติเก้าสิบห้าองศานะครับ เก้าสิบห้าองศาหน้านี้นะเก้าสิบห้าองศานะครับ อ่าไปวัดมุมแล้วได้เก้าสิบห้าองศานี้ปุ๊บ อ่าตัวแย้งแย้งจะอยู่ประมาณนี้นะครับเราไปวัด K ได้เก้าสิบห้าองศาแล้วก็ลากกลับมานะครับ อ่าเก้าสิบห้าองศานะเราก็หาเก้าสิบห้าองศาให้เจอมันก็อยู่ประมาณนี้ นะฮะ อ่ะนี่เก้าสิบห้าองศานะครับ แล้วก็ลากนะ เออแค่นั้นแหละนะครับแล้วเราก็ลากมันก็จะขนานกันโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคนะ เออนะครับ ลากนะ นะครับ ลากขึ้นไปปึ๊บ อ่าตรงนี้ก็แย้งว่าเก้าสิบห้าองศาประมาณนี้นะวัดที่ K นะได้เก้าสิบห้าองศาประมาณนี้นะครับ มันก็จะขนานกันโอเคไหมเออนะครับเรียบร้อยนะ เสร็จนะครับ อ่าขนานกับ วาย เค และผ่านจุด L นี่ง่ายแล้วก็สมมติแทงเฉียงๆก็ได้นะ แทงก่อนหนึ่งเส้นนะครับ อ่ะวัดสักหนึ่งที่นะครับแล้วก็วัดมุมอีกแล้วนะฮะ วัดมุมนะครับทีนี้วัดมุมนะ ดึงเข้าไปครับ อ่ะร้อยยี่สิบสมมติวัดได้ร้อยยี่สิบนะฮะวัดได้ร้อยยี่สิบเห็นไหม เออนะครับ ร้อยยี่สิบนะ อ่ะแทงได้ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบทีนี้เราก็วัดตัว L ให้ได้ร้อยยี่สิบนะฮะ L ตัวนี้ต้องเฉียงนะฮะ วัด L ให้ได้ร้อยยี่สิบนะครับ อ่ะเยอะอีกหนึ่งนะอ่ะตรงไม้ครึ่งวงกลมไปวัดตัว L ให้ได้ร้อยยี่สิบ หมุนเข้าไป อ่ะร้อยยี่สิบอยู่ตรงนี้เห็นไหมเออข้อนี้ง่ายนะครับ ร้อยยี่สิบนะครับ ใช้มุมแย้งไงเขาบอกใช้มุมแย้งแล้วก็คือมุมมันเท่าไหร่ก็ได้นะครับโอเคนะเด็กๆนะครับเด็กบางคนอาจจะได้ไม่เท่าเราก็ไม่เป็นไรนะครับ นะ โอ้ ลากให้ผ่านจุด L นะครับโอเคนะ ตีหัวลูกศร อ่ะแล้วก็อ้างมุมแย้งว่ามุมแย้งที่ได้ทำมาเนี่ยคือร้อยยี่สิบองศานะครับ ผ่านจุด L เรียบร้อยแล้วก็เขียน เอ บี ไปก็ได้นะฮะ เรียบร้อยนะเออทำมุมแย้งวัดมุมมุมข้างอีกหนึ่งมุมลากเข้าหากันจบนะแค่นั้นเองเลยนะฮะอ่ะ เอ็ม เอ็น ขนาน O เออทำก็เหมือนเดิมนะลากไปเลยฮะ แต่บอกลากทุกตรงเลย อ่ะลากไงก็ได้นะอ่ะสมมติเฉียงนิดนึงก็ได้นะครับอ่า สร้างมุมแย้งขึ้นมานะครับสร้างอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับทีนี้วัดมุมอีกแล้วนะ วัดมุม มันต้องตัวนี้อย่างนี้ นะ เอาใหม่โทษทีโทษทีลากผ่านจุด O ขอโทษด้วยอ่ะลากให้ผ่านจุด O นะครับ นี่ อ่าผ่านจุด O แล้วนะครับทีนี้วัดวัดมุมอีกแล้วนะครับวัดมุมนะ อ่ะร้อยสิบเห็นไหม วัดได้ร้อยสิบนะครับร้อยสิบใช่ไหมเออร้อยสิบนะแล้วก็เขียนมุมไปที่ร้อยสิบองศาตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบองศาแล้วก็วัด O ให้ได้ร้อยสิบแล้วก็ลากเข้าหามานะครับ จิ้มตรงนี้นะ จิ้มให้เกิดมุมป้านนะครับ มุมป้านที่ร้อยสิบ ร้อยสิบอยู่ตรงนี้ อ่ะเจอร้อยสิบแล้วนะครับทีนี้ออกไปแล้วก็ลากนะครับ ก็ลากเส้นตรง นะครับลากเส้นตรงให้ผ่านจุดนะครับลากผ่านจุดแล้วก็อ้างมานิดนึงว่าร้อยสิบที่เราทำตรงนี้นะครับร้อยสิบองศานะอ่าตรงนี้เป็นเส้นตรงเส้นตรงอ่าสร้างมาจุด พี คิว แต่เราประมาณนี้นะครับ ทำมุมให้ตรงนะแล้วค่อยลากนะครับคือเหมือนจิ้มมาก่อนนะ จิ้มก่อนประมาณนี้อ่ะข้อหก พี คิว ขนานผ่านจุด R เส้นตรงมาผ่านจุด R นะครับ แทงเหมือนเดิมเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแทงเข้าไปให้ผ่านจุด R นี่มันโค้งอะไร อ่าแทงเข้าไปแล้วนะครับ วัดมุมต่อนะครับเอามุมป้านแล้วกันง่ายดีแล้วแต่เรานะใครจะแหลมก็ได้ป้านก็ได้ มันก็เหมือนกัน นะครับอ่ะ จิ้มมาปุ๊บหมุน หมุนไม้ครึ่งวงกลม หมุน หมุนอ่าวางวางลงไปปุ๊บ เอาให้ร้อยสิบอีกแล้ว อะไรเนี่ย ตัวนี้ อ่าเท่าไหร่ครับ อ่า ร้อยสมมติตัวนี้คือร้อยแปด อ่าร้อยแปดใครจะใช้ร้อยแปดอะไรก็ได้นะครับ อ่ะร้อยแปดองศานะเราก็วัดที่ R เหมือนเดิมเลยนะให้มันเป็นป้านนะครับ วัดที่ R นะครับหมุน หมุนและจิ้มที่ร้อยแปด นะครับ หมายถึงกลมคือมันจริงๆมันเท่าไหร่ก็ได้นะครับเด็กๆนะเออลากมาปุ๊บเอ้ยได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ร้อยแปดแต่ต้องอ้างให้ครูก็เห็นว่าอ๋อหนู อ้างมาจากมุมแย้งของครูขา ประมาณนี้นะครับร้อยแปดนะ เมื่อได้มันแล้วเราก็ลาก ตรงของเส้นตรงให้มันผ่าน จุด ไม่ตรงอะไร อ่ะ ไม่ตรง อ่ะตรงแล้วนะครับประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะจุดที่เราได้มาก็ตรงนี้นะ อ่าเขียนเขียนเส้นตรงให้เขาเรียบร้อยนะ อ่ามันก็จะผ่านเส้นตรงไปแล้วประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วอ่าตรงนี้ก็เขียนร้อยแปด ก็คือประมาณนี้เอาไว้เราสร้างเองนะครับไม่ยากนะเออต้องดูดีๆนะอ่าจบเลยครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้เจอกันใหม่แบบฝึกหัดต่อไปวันนี้พี่หมาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฮ่าฮ่าประมาณนี้แหละนะครับ